เนี่ยโดนดุเลย ชอบอึเรี่ยราดโดนดุเลย
บินไปมาบินไปมาเนี่ย
หืม
อึเรี่ยราดไปเรื่อย
หืม ทำหน้าสำนึกผิด
อยากบินก็ต้องอึให้เรียบร้อยแล้วถึงค่อยบินเที่ยว
หืมทำตาปิบ
มันเปื้อนเสื้อเปื้อนผ้าเนี่ยเปื้อนที่นอนเนี่ย เห็นก่อ เออ
<laughs> ทำหน้าสำนึกผิดโดนดุอ่ะ โดนดุทำหน้าสำนึกผิดเหรอ ฮะ ทำไมเป็นจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก
อยากจะบินเที่ยวหนูต้องอึในกรงให้เรียบร้อยอึตรงนี้ก็ได้เนี่ยที่มันมีกระดาษเช็ดชู่เนี่ยเห็นก่อ ใครอย่าไปตามเช็ดเยอะแยะล้ำเหลือเนี่ย
หืม
มันเหนื่อยนะฮู้ก่อ
หืม เอาแล้ว โดนดุเลย
ดื้อเดี๋ยวเอาไปปล่อยละ
อันนี้จ่อยจ่อยจ่อย ปกตินี่คือถ้าจะกินเนี่ยคือจะอ้าปาก เสียงดังโวยวายวันนี้โดนดุจ่อยเลย นะจะกินยังไม่กล้าเลย
อยากเที่ยวก็อึให้เรียบร้อยค่อยเที่ยว บินไปเลย
ทำหน้าสำนึกผิด
อึทิ้งอึขว้างไปเรื่อย สกปรก
<laughs> โดนดุอุ้ยตายแล้วนกโดนดุ
โมโหแล้วเนอะ
<laughs>
เอออันก่ะ อึให้เรียบร้อยให้มันเป็นที่เป็นทาง
จ๊อกจ๊อก จ่อยเลยอุ้ยจ่อยเลยนกจ่อยนกจ่อย
เดินไปทางไหนก็เหยียบใส่อึเนี่ย
เฮ้ยโดนแล้วรวยๆโดนดุแล้ว หืม หืม เอาแล้ว
เจจะเอาขังไว้ละบ่ให้บินแอวแล้วเนอะ
หืมโดนเลย หืม
รำคาญแล้วนะ
เฮ้ยโดนดุเลย นะอ๋อ <laughs> จักจัก จ่อยมากเลยอ่ะเสียงไม่มีเลยอ่ะ โดนดุอ่ะเอ้ย ฮะ
อยู่นิ่งๆพ่องรอเฮาอ่ะ
หืม
หาอย่างล้ำเหลือ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยได้ก่อ
เฮ้ย หืมซน
ก็น่าฮักรออยู่อย่างเงี้ย
ซนนักเป็นไงล่ะ โดนดุเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนดุเลย หืม โอ้น่าสงสาร น่าสงสารจังเลยอ่ะโดนดุอ่ะ ฮะ โดนดุอ่ะน่าสงสารจังเลยอ่ะ ฮะ โอ้ย <laughs> หน้าตาน่าสงสารจังเลยอ่ะรวยๆฮะทำไมหน้าตาน่าสงสารจังเลยอ่ะ โอ้ย ฟ้องเหรอ มาไหม มาหาไหมมาหากันไหม มาหากันไหม มาไหม
เอาเข้าใจเร็วๆเลยจะไปแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ โดนดุมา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 นี่มา มานี่ไหม มานี่ไหมโดนดุมาไหม ไม่มา
ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป
โอ้ยโดนดุ น่าสงสาร
เปลืองกระดาษทิชชู่เนี่ยเดี๋ยวก็เจ็ดเดี๋ยวก็เจ็ดอะเฮาอะเหี่ยมไปเรื่อยอะ
<laughs> อ่ะพอละพอละพอละไม่ดุละไม่ดุหนูแล้วเนาะหนูสำนึกผิดแล้วเนาะ ไม่ดุแล้วนะ สำนึกผิดแล้วเนาะลูกเนาะ โอ้ทำหน้าจ่อยนะ ทำหน้าจ่อยนะ โอ้ โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ โอเคหนูจะไม่ดื้อจะไม่ซนแล้วนะ หนูจะไม่ดื้อไม่ซนแล้วนะจะไม่อื้อเรี่ยราดนะ โอเคไหม โอเค <laughs>